Ford Ranger Raptor เจเนอเรชั่นต่อไป อาจมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร พ่วงทวินเทอร์โบ มีพละกำลังถึง สี่ร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยหกสิบสอง นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด พละกำลังมหาศาลดังกล่าว ทำให้ Ranger Raptor ขยับขึ้นไปใกล้เคียงกับรถกระบะรุ่นพี่อย่าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก EcoBoost ทวินเทอร์โบ พละกำลัง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิด หกร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร สาเหตุที่ค่ายรถอเมริกันเลือกใช้เครื่องยนต์บล็อกนี้ เนื่องจากต้องการเสริมสมรรถนะการขับขี่ และยกระดับศักยภาพการลากจูงที่ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม ของเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบเทอร์โบคู่ สองจุดศูนย์ ลิตร พละกำลัง สองร้อยสิบสาม แรงม้า ที่ใช้อยู่ใน Ranger Raptor รุ่นปัจจุบัน ขณะเดียวกัน Ford ยังจะเพิ่มทางเลือกด้วยการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ วี หก ไว้ใน Ranger Raptor รุ่นใหม่อีกด้วย มีพละกำลัง สองร้อยสี่สิบแปด แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเช่นกัน โดยทั้งดีเซล วี หก และเบนซิน วี หก จะออกทำตลาดในประเทศที่แตกต่างกัน สำหรับ Ranger รุ่นใหม่เวอร์ชัน Standard ที่จะออกจำหน่ายทั่วโลก จะมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินเช่นกัน โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่ารุ่นท็อปอาจมาพร้อมระบบขับเคลื่อน Plug-in Hybrid ที่มีพละกำลังถึง สองร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงลองเม้นบอกกันไว้ที่ด้านล่าง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ